เพลงสุดท้ายในวันนี้นะฮะวันนี้มีมาฝาก4เพลงครับเพลงตัวเองบ้างนะฮะ ร้องเพลงชาวบ้านมาเยอะครับซิงเกิลใหม่ของผมนะฮะใครที่ยังไม่ดู MV ลองไปดูได้นะครับ รสชาติความรักครับมา ใครที่มีปัญหาอะไรกันนะฮะ ฟังเพลงนี้แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะฮะ จากคนสองคนจากใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไป มันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทาง ก็อาจมีบางที่ทำใครเสียใจก็อยากจะขอโทษทีวันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว Yeah, yeah. โกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจแต่อย่าให้มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักยังไกล ดีกันดีไหมยังไงก็รักเธอก็อยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรให้มากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว เพลงนี้ได้ไหมเพลงนี้ได้ไหม ได้แล้วนะ อยากจะขอโทษทีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คงต้องไปเลือกตั้ง อย่าลืมนะฮะ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็น รสชาติแห่งความรัก ยังไม่เข้าใจมันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์และสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าสุขใจคิดว่ามันเป็น ยังไม่เข้าใจมันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์และสุขใจได้ไหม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 เอารสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าวันนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว โอ้โห yeah อ๋อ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  อ๋อ ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับต้นด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราขยับมาทางด้านนี้นึงได้ไหมคะเพราะว่า
ขยับด้านโน้นนิดนึงเนา
ได้เลย
โลโก้เราอยู่ตรงนี้
ะ
อ๋อเหรอ
หาอะไรอยู่จ๊ะ
เปล่าครับหาลูกผมอยู่เลยเนี่ย
จะเดินไปไหน
อ๋อ
จะเดินไปไหนจะเดินไปไหน
เดี๋ยวให้คอมเมนต์รูปด้านหลังใช่ไหม
อ๋อเหรอ ได้ได้ได้
แอบมีเครื่อง
แอบมีเครื่องแอบมีเครื่องแอบมีน้อยใจ Krungsri งานหน้าไม่มาละทำรูปงานรูปทำรูปผมเล็กครับ
แอบมีน้อยใจนิดๆอะไรอย่างนี้นะ โอ้โห
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พูดออกสื่อเลยอะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ถึงแม้จะเล็กแต่หน้าเราหล่ออย่าไปกลัวดิ
นะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โห
รักน้อยๆแต่รักนานๆรูปน้อยๆแต่ติดนาน
รูปเล็กๆแต่ให้มาทุกรอบอะไรอย่างนี้นะ
ๆถูกต้อง
โอเคค่ะ
แต่เราก็เจอกันแทบทุกรอบนะ
ครับครับครับ
ใช่ค่ะ
ทุกจังหวัดเลยแหละ
ค่ะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันนิดนึง
ฮะ
เดี๋ยวก่
นะคะจ๋า
ครับ
อนจะพูดคุย
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวมีเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ มามอบของที่ระลึกให้กับ
อ่า
โอ้
น้องต้อนนิดนึงนะคะไหนๆ
ครับ
ค่ะ
แวะมาที่งาน Krungsri Money Festival ทั้งทีนะคะในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณธารีธรวิษณุโยธินค่ะผู้จัดการสาขาธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะสาขาเดอะมอลล์นครราชสีมามอบของที่ระลึกให้น้องต้อนขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นน้องถุงทองนะคะมอบให้ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณธารีธรด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ผู้จัดการสาวสวยอยู่เลยนะฮะ
แน่ ดิฉันก็คิดเหมือนกันนะคะว่าผู้จัดการภาคที่ยังสาวแล้วก็ยังสวยมากเลยด้วย
ใช่
เดี๋ยวนี้
เนาะ
เป็นผู้จัดการที่ยัง
ผู้จัดการเขาต้องคัดหน้าตาด้วยเหรอฮะ
เป็นผู้การที่สาวมากและสวยด้วย
โอเค ครับผม
นะคะมาพูดคุยกันได้แล้ว
อ่ะตอนนี้ค่ะมาสัมภาษณ์กันนิดนึงดีกว่านะคะ
ครับ
ร่วมงานกับ Krungsri มาต้องบอกว่าเยอะแยะหลายงานแล้วสำหรับวันนี้มาที่จังหวัดนครราชสีมารู้สึกยังไงบ้างคะน้องต้อน
ครับผม ก็รู้สึก มึนๆครับเพราะว่า
อ้าวทำไมล่ะ
นั่งรถตู้มาไกลนั่งรถตู้มา
ทำไมล่ะ
อ๋อ
ไกล ทุกที่แหละต้องมึนก่อนเพราะว่าต้องมึนก่อนแต่ว่า
ต้องมึนก่อน
อ่า
รู้สึกพอมาได้ร้องเพลงบนเวทีได้มาเจอผู้คนในวันนี้ก็รู้สึกเฮ้ยอบอุ่นขึ้นมา
อ๋
อ๋อ
เหมือนมีแบบเหมือนไปพักบ้านใครสักที่หนึ่งแล้วเจ้าบ้านเขาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นอะไรเงี้ย
อ อันนี้ไง
ต้องบอกว่าคนโคราชน่ารักมากเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะลองอาหารโคราชบ้างยัง
อืม
ฮะ
คะตั้งแต่มาถึงกินอะไรยังคะ
น่ารักมากเลยน้องๆก็น่ารักนะโอ้โหเสียง
เมื่อกี้
ต่อล้อต่อเถียงผมทุกคำเลย
ใช่ค่ะ
นะ
เห็นรับปากจะซื้ออะไรให้น้องเขานะคะอะไรนะอินเทอร์เน็ต high speed
นั่นแหละครับ
อย่าชวนคุยเยอะนะ
ไม่ นั่นแหละไม่มีจังหวะไหนที่แบบเงียบๆนั่งฟังพี่ตั้นร้องเพลงไม่มี
เดี๋ยว ไม่มี ต่อปากต่อคำตลอด
ต่อปากต่อคำตลอดแต่พี่ยืมตัว
<laughs> ที่สำคัญ
แล้วน้องเพราะว่าแฟนคลับพี่เริ่ม
ยกมือแล้วยกมือแล้วยกมือ
คะอะไรนะคะ
ฮะ ไม่ปากไว้พูดใช่ครับ
โอ้ย โอ้ย
แต่บางทีนี่นิ่งๆอาจจะดีกว่านะคะน้องนะ
ที่
แต่ดีแล้วพี่ชอบ
สำคัญอมนกหวีดไปด้วยค่ะเสียงแหลมมาก
เสียงดีมากเด็กไทยต้องกล้าแสดงออกอย่างนี้นะครับผมสนับสนุนนะ
อย่างนี้น่ารักนะ โอเคพาไปอยู่บ้านด้วยเลยไหม
โอ้โหไปด้วย
เขากลับด้วยจริงนะ
อ่ะ
กลับกรุงเทพอย่าลืมชวนน้องกลับด้วยนะรู้ไหม
ออกแนว อ่ะเฮ้ย
ไปกรุงเทพอย่าลืมชวนน้องเขากลับด้วยนะ
สบาย ไปแล้วทิ้งอยู่กลางทางเลยให้ร้องไห้กลับบ้าน
ทิ้งไว้แถวปากช่อง โอเค
เข้าเรื่องของเราดีกว่า นะฮะ
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว
ถามต่อดีกว่าเมื่อกี้บอกว่ามาแล้วรู้สึกอบอุ่นไงเป็นกันเองบรรยากาศแบบนี้นะคะ
เป็นกันเองมากเป็นกันเองมาก
ปีนี้
ไม่เป็นกันเองได้ไงข้างหลังเนี่ยมีที่นอนด้วยใครอยากไปนอนดูก็ไปนอนได้
ตรงนั้นเขาขายตรงนั้นเขาขาย
เอาละไม่เกี่ยวกัน
เขาไม่ได้ให้นอนเขาขาย
โอเค
เขาขาย
ครับผม
แหมนะเขาบอกว่าปีนี้คอนเซ็ปต์ของเรามาแบบ simple นะคะเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย
simple simple ครับ
ถ้าต้นอยากจะขออะไรให้ชีวิตของต้นเนี่ยง่ายขึ้นบ้าง อยากให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นอยากขออะไรถ้าขอได้
ขออะไรก็ได้แหละ
ขออะไรก็ได้ให้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช่
พี่อยากขออะไรครับ ขอถ่ายรูปกับต้น อันนี้มันเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้ว
ให้ได้ไหมอันนี้ให้ได้ไหม
แล้วต้นล่ะแล้วต้นล่ะ
ฮะ
ต้นอยากขออะไร
แล้วต้นนะคะ อยากขออะไร
ทำเป็นถามคนอื่นนี่คือคิดอยู่ใช่ไหม
อะไร
คิดอยู่ใช่ไหม
ขอแบบที่มันเป็นไปได้หรือมันเป็นไปไม่ได้อะ
แล้วแต่ต้นเลยอยากให้มันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ลองขอดู
อะไรง่ายๆใช่ไหมง่ายๆสบายๆ
ให้ชีวิตต้นง่ายขึ้น
ตอนเด็กๆผมชอบดูการ์ตูนขอเป็นประตูโดเรมอนแล้วกัน
อ๋อ
เปิดปุ๊บไปที่นั่นที่นี่ได้สบาย
มีแววแล้วเปิดไปปุ๊บห้องน้ำหญิง
อันนี้มันออกแนวแบบว่า จิตๆนิดๆนะเนี่ย
อ๋อเหรอ นะคะก็อยากได้อะไรที่ง่ายๆแต่ว่าถ้าวันนี้หลายๆท่านบอกว่าอยากให้ชีวิตง่ายขึ้นเรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายเดินเข้ามาทำธุรกรรมทางด้านการเงินกับธนาคาร
ครับ โอ้ง่าย
Krungsri ง่ายขึ้นมาก
ง่ายขึ้นเลย
ใช่แล้วแต่ว่าสำหรับวันนี้บอกว่าต้นมีของที่ระลึกมาให้ด้วยนะคะ
ๆมีของมาฝาก
นี่ เป็นหมอน
หมอนเปื้อนเมจิก
ใช่ไหม
เป็น
ไม่ได้เปื้อน
ได้แก้ด้วย
ลายเซ็นเป็นลาย
เป็นลายเซ็นเป็นลายเซ็น
ได้แก้ด้วย
เซ็นเป็นลายเซ็น นี่เลยเดี๋ยวมอบให้
ปกติผมจะเซ็นลายเซ็นไม่ค่อยสวยนะฮะยึกยึกยือแต่ว่าผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นการเซ็นลายเซ็นที่สวยที่สุดในรอบปี
ต้องบอกว่าอันนี้ตั้งใจ อันนี้ตั้งใจใช่ไหมคะ
ไม่ได้มันฟุกได้มาเป็นแบบนี้นะฮะ
นี่เลยนะคะเดี๋ยวอันนี้มอบให้นะฝากไว้ก่อนไหมคะ
ครับ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนดีกว่านะ
ได้ครับได้ครับ
ฝากไว้ก่อนนะคะ
ครับ
อันนี้พี่ต้นถามหาอยู่
เนี่ยครับ
รูปต้นอยู่ไหนคะ
ใครสังเกตเห็นรูปผมนะฮะ
เห็นไหมคะ
นั่นไง
เห็นแล้วเหรอ
มองเห็นไหมคะเห็น เห็นรูปพี่ต้นไหมคะเห็นไหมคะ
ลองไปดูกันเองลองไปดูกัน
ต้องเห็นต้อง
ลองไปดูกันเองเดี๋ยวเรา
ได้นะฮะ
เห็น
ลองไปดูกันได้ครับ
แจกเดี๋ยวเราแจก
แต่เดี๋ยวก่อน
ไม่ผมน้อยใจได้ไงครับ
ทำไมคะ
ทำไมคะ
ผมไปอยู่กลายเป็นส่วนหนึ่งของบนตัวผู้ชายคนหนึ่งในวงซีควินสักคนหนึ่ง
อยู่ตรงหัวนมพอดีอะค่ะ
โอ้เราต้องมั่นใจเราหน้าตา
อยู่ตรงช่วงนั้นเลยนะฮะ
ช่วงนั้นเลยอะค่ะ
ดีตอน เราต้องมั่นใจว่าเราหน้าตาดีนะคะ
คนอื่นมันยังมีฉีกฉีกแหวกแหวกออกมานะฮะ
ท่อนล่างก็หายไปด้วย
นั่นแหละเดี๋ยวใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำใบปลิวเนี่ย
อย่าน้อยใจอย่าน้อยใจอย่าน้อยใจ
โอเคครับ
เดี๋ยวรอบหน้า
ล้อเล่น
ต้องให้
รอบหน้า
ล้อเล่น
นะ
รอบหน้า
ขำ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 
คำถามเดี๋ยวเราอย่าเพิ่ง
แล้วแจกกันก่อน
ยังอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นนะคะ
ก่อน จะแจก เดี๋ยวเรามาให้ทายนิดนึงว่าโบชัวในมือต้นน่ะมีทั้งหมดกี่แผ่น
โอ้โห
เดี๋ยวใบให้ตั้งแต่
ใบว่า
กี่แผ่นกี่แผ่น
10ถึง 20
10 ถึง
กี่แผ่น
20คนที่จะตอบขอให้ยกมือนะคะ
20มันมี20แผ่น
เดี๋ยวเอานะเดี๋ยวพี่ชี้เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
อ๋อชี้
ชี้แล้วค่อยตอบนะเดี๋ยวขอชี้นะ
ให้ใครเลือกให้ต้นเลือกเลยดีกว่าไหม10 คนนะ
ยกมือขึ้นได้ไหม
ยกมือขึ้นใจเย็น
ยกมือขึ้นแล้วเดี๋ยวให้ต้นคนเลือก
ยกมือขึ้น ใครที่เป็นผู้กล้าของเราวันนี้
ใครเอาใครคิดว่า10คะ